สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พ้อกันอีกแล้วครับผม เลิกงานมาครับผม พาพี่น้องไปยามตุ้มปลาไหลครับผม ใส่ตุ้มปลาไหลไว้แต่มื้อวานนี่ครับ ใส่ถิ่มไว้คืนหนึ่งกับมื้อหนึ่งละ มาผู้เดียวครับมื้อนี้ นรวิทย์กลับบ้านนอกครับ ดูว่าจะกลับมื้อใดครับผม เดี๋ยวเราไปยามกันเลยครับ ปูนใส่ตุ้มปลาไหลไว้ทางพุ้นแล้วครับ ตุ้มปลาไหลสองอัน กับบังลั่นสองอัน มาลุ้นกันว่าอันใดสิหมานกว่ากันเนาะครับ เดี๋ยวเราไปยามกันเลยครับพี่น้อง นี่ตอนหน้านี่นะครับพี่น้อง ปลานี่นะ ยังมาบุล่ะ มันมีพี่น้องมาลอยยามลอยคู่ไปเลย ไปเบิ่งอันแรกเลยครับ สองอันแรก ตุ้มไว้นี่อันหนึ่ง บังลั่นอยู่บนอันหนึ่งครับ มาเบิ่งตุ้มก่อนเลยครับผมพี่น้อง เป็นจังไดครับ โอ้ ฟองเต็มเลยพี่น้อง งาดันหน่อยหนึ่งครับ งาดันครับพี่น้อง งาดันครับ ตั๋วกันเนาะ ดันแนวไหนนี่ โอ้ ดันบ่มีหยังเลย ใส่ไว้อีกครับ งาดันคือบ่มีหรอ <coughs> ครับ ลองใส่ไปอีก ดันมันอาจจะมีโตนะพี่น้อง คือบ่มีโต เบิ่งบังลั่นนี่ครับ เป็นจั่งใด บังลั่น มีบ่ บังลั่นเป็นจั่งใดพี่น้อง บ่มีหยังครับ สองอันแรกก็บ่หมานแล้วครับพี่น้อง ไปเบิ่งอีกสองอันครับ เบิ่งบังลั่นครับ บังลั่นอันที่สองเฮ้ย ก็ลงไปเลิกแต่พี่น้อง ลั่นคือจังบ่ได้ใส่เลิกปานนี้นะ โอ้ย อยู่เลิกแท้ เห็นไหม เบาแวง บ่มีหยังพี่น้อง บ่มีหยังครับ บังลั่นก็เลย โอ้ย มันบ่มีปลาไหลบ่ทาง เบิ่งตุ่มครับ ตุ่มเป็นจั่งใดตุ่ม หมานบ่น้อ เก่าเฮียสูตรนี้บ่พลาดนะพี่น้อง พลาดได้จั่งใด มันมีปลาไหลติ โอ้ เอ้า มีพี่น้อง หลังนี้มีครับ พี่น้องเอ๋ย หลังนี้ โอ้ย บักใหญ่เลยพี่น้อง สองแต้มบักใหญ่เลยครับผม ตุ่มน้อย บ่เคยทำให้ผิดหวังครับพี่น้อง บักใหญ่เลยครับผม โดนวิทย์บ่มากกับหมานคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ย มันหมานเลยพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านครับผม ใหญ่เลยครับ เผิงใหญ่สองตัวเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับ โอ้ หมานอีหลีครับ ตุ่มน้อยนี่ บ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังจักเทื่อครับ เบิ่งเลยครับผม โอ้ สองตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง มันหมานครับ โอ้ ออกหูมันตัวนี้ นะครับพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวหมีนำเด้อครับผม เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆครับ ตุ่มสองหลังบังลั่นสองบั้งครับ หมานครับผม หมานอยู่ครับ นี่ ใหญ่เลยครับนี่ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ